นั่งพับเพียบไม่ได้มาสี่ปีกว่าๆดื่มกาแฟแม่มด นี่ครับ ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชา จากดื่มไปสามซอง ดีขึ้น ในเย็นนั้นที่กลับไปบ้าน จากเลิกงานไปอาบน้ำท่าเสร็จ ก็เลยลองมานั่งพับเพียบ นั่งได้แบบ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวจริงๆที่ดื่มไปก็ไม่ได้เปิดเผยให้ใครทราบแม้กระทั่งแฟน แอบเปิดใจมาดื่มเองครับ จากที่แฟนมามาเห็น อ้าวพ่อทำไมถึงนั่งพับเพียบได้ ไม่เคยเห็นนั่งตั้งหลายปีแล้วไปทำอะไรมา